เรื่องต่อมาครับเป็นอีเมลจากคุณนัทครับอายุ 39 แล้วโตแล้วโอ้ยเด็กกว่าผมแค่ 2-3 ปีเอ้ย2ใช่ 2-3 ปี คุณนัทจากระยองนะครับ พี่แซคครับผมแต่งงานมา12ปีมีลูก1คน ผมเพิ่งรู้ว่าภรรยาเนี่ย ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง กับคนในที่ทำงาน เธอบอกว่าเหงาแล้วก็รู้สึกว่ามี คุณค่าอีกครั้งหนึ่ง จากการมีสัมพันธ์นี้ใช่ไหม ผมเจ็บครับแต่ก็ห่วงลูกไม่รู้ว่าควรซ่อมปัญหาครอบครัวนี้ หรือยอมรับว่า มันควรจบได้แล้ว พี่ครับ คนเป็นพ่อควรคิดถึงอะไรเป็นอันดับแรกในสถานการณ์แบบนี้ โอ้ขอบคุณมากเลยสำหรับ อีเมลนี้ชอบว่ะ ไม่ได้ชอบที่คุณมีปัญหานะ แต่ชอบเรื่องแบบนี้ นัดครับ <coughs> นัดครับนัดครับนัดครับ เข้าใจครับในสิ่งที่นัดรู้สึกเข้าใจในสิ่งของคนเป็นพ่อที่มีลูก แต่ถ้าเกิดว่าผมจะบอกเงี้ยว่า บางทีเราก็ ติดอยู่ในกรอบของ สังคมมากจนเกินไปที่คิดว่าคำว่าครอบครัวต้องเป็นพ่อแม่ลูกเท่านั้น ไม่งั้นเดี๋ยวลูกจะขาดความอบอุ่นนู่นนั่นนี่ บอกเลย ไอ้ที่มันคนเรามีปัญหาส่วนใหญ่ก็เพราะอะไรเพราะไปรับยาพิษเหล่านี้มาจากรอบตัวเรานี่แหละไอ้พวกแบบ ชอบบูลลี่คนอื่นชอบแบบพูดเรื่องแบบไอ้ลูกไม่มีพ่อไอ้ลูกไม่มีแม่ไอ้ลูกเด็กบ้านแตกไอ้เหี้ยพวกนี้เหี้ยนะเหี้ยนะเอาจริง เราควรจะสร้างความเข้าใจกับลูกให้มากที่สุด อีกอย่างนะครับอย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้นตรงลูก เอาตัวเองให้รอดก่อน ต้องถามตัวเองว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่ เฮ้ยแฟนกูไปมีคนอื่น เขาบอกว่าเขาเหงา และรู้สึกว่ามีคุณค่าอีกครั้ง นัด มึงทำอะไรกับแฟนมึง มึงละเลยแฟนหรือเปล่า หลายคนพอมีลูกอ่ะมึงแม่งไม่สนใจเมียเลย เมียบางคนไม่สนใจผัวเลยเพราะว่าเอาแต่สนใจลูก การมีลูกไม่ผิดแต่เราอย่าให้ลูกมาเป็นตัวที่ทำให้ ความรักความสัมพันธ์อ่ะมันมีปัญหา ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า ลูกที่เรารักที่สุดอะแต่มันเป็นตัวทำให้ครอบครัวพังมันก็ไม่ดีนึกออกปะมันไม่ดีมันไม่แฟร์กับใครเลยไม่แฟร์กับลูกด้วย แล้วถ้าลูกวันหนึ่งเขารู้ขึ้นมาว่าเอาที่เป็นทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าแม่มาโฟกัสกูหรือพ่อมาโฟกัสกูมากเกินไปอะ เด็กเขาโตขึ้นเขารู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะเขารู้สึกเอ้าชิบหายแล้วทำไม กูเป็นลูกที่เกิดมาผิดอย่างเงี้ยหรอ ไม่รู้สิ อันนี้เชื่อไม่เชื่อก็ได้นะแต่ว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของกูนะ มึงทำให้เมียเหงา และเขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่าเขา พอเขาไปมีคนอื่น เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งเขายังคงเป็นสาวสะพรั่งที่ สามารถให้ความสุขกับตัวเขาเองและคนอื่นได้ เฮ้ยมึงทุกคนต้องการความรู้สึกแบบนี้ นัดอย่าโทษแต่แฟนนะเว้ยโทษแต่เมียไม่ได้มึงโทษตัวเองด้วยนัด มึงละเลยเขามากเกินไป แปลว่า12ปีที่ผ่านมาเนี่ยเผลอๆมึงไม่เอากันเลยเปล่าวะ ตั้งแต่มีลูกอ่ะ หรือเอาน้อยมาก คือมันสำคัญนะเว้ยมันสำคัญอย่าเพิ่งคิดว่ามีลูกไง มีลูกพ่อแม่เป็นพ่อแม่นะต้องรักษาครอบครัวนี้ไว้มึงอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ มึงต้อง เยียวยาจิตใจของกันและกันให้ได้ก่อน นะลูกก็คือลูกส่วนลูก คราวนี้ถ้ามึงคุยกันแล้วมันรู้สึกว่า มึงรับไม่ไหว เธอเรา เลิกเป็นพ่อแม่กันไหมเอ้ยเราเลิกเป็นผัวเมียกันไหมแต่เราเป็นพ่อแม่ให้ลูกก็ได้ เราจะยังอยู่บ้านเดียวกันไหม ถ้าไม่อยู่เราแยกกันไหมแต่คุยกับลูกนะว่าเนี่ยลูกพ่อกับแม่ แม่เขาต้องแบบทำงานนะหรือเอาว่ากับเอาความจริงก็ได้บอกแม่กันเนี่ยแต่เรารักกันนะเรารักลูกนะ คือสุดท้ายวันหนึ่งลูกก็ต้องโตครับแต่เขาต้องโตด้วยเรื่องราวแบบนี้ซึ่ง มันก็เป็นเหมือนกับวัคซีนทำให้เขาได้เติบโตไปอีกรูปแบบนึง คราวนี้เขาจะเป็นเด็กที่มีปัญหาชีวิตไหมหรือว่า มีปัญหาเรื่องความรักความสุขในชีวิตเขาไหมเนี่ยมันอยู่ที่พ่อแม่ปฏิบัติตัวแล้วว่าคุณให้ความรักกับลูกแค่ไหนผมว่าถ้าเกิดคุณคุยกันดีๆแล้วแยกกันด้วยดีโดยไม่มีทะเลาะเลย อาจจะไม่มีผลเสียกับลูกเลยก็ได้เพราะลูกไม่เคยเห็นคุณทะเลาะกัน รู้แต่พ่อแม่คุยกันดีมากแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ เด็กก็จะโตไปแบบมี วุฒิภาวะที่เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถคุยกันกับทุกความสัมพันธ์ทุกคนได้ว่าเอ้ยเราโอเคไม่โอเคเราแยกกันเราคบกัน เราเป็นตัวอย่างให้เด็กดูได้ไม่ใช่แบบวันลูกกลับมาเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันตบตีกันด่ากันดูถูกกันและกันเรื่องของการที่ออกไปมีคนนั้นคนนี้ แล้วหยุดนะฮะใช้คำว่ามีชงมีชู้เนี่ยหยุดเถอะมันเป็นการ มันเป็นคำที่ไม่ควรเอามาใช้หรือให้เด็กต้องได้ยินนะครับมันไม่ใช่คำที่ ดีเดอะไรเลย เนาะ คือจริงๆจริงๆเรื่องนี้มันสำหรับตัวเองนะตัวกูเองเนี่ยง่ายมากมันไม่ได้ยากเหี้ยอะไรเลย เราเจอปัญหาแล้วตัวเราเองก็ผิดใช่ไหมนัดตัวเราผิดยอมรับหรือยังว่าเราผิด ฉะนั้นมันอาจจะยังกลับมาดีก็ได้นะถ้าเราคุยกับเขาอย่างจริงจังเรื่องนี้คุยกับแฟน อาจจะไม่บ้านแตกก็ได้ แต่สำคัญคือนัดมึงโตหรือยังอะ อายุ39ไม่ได้แปลว่ามึงเข้าใจโลกนะ มึงโตขึ้นได้หรือยัง เอาจริงๆถ้าเมียมึง ยังรักมึงดีอยู่ แต่เขาแค่ไปมีความสัมพันธ์คนอื่นแต่กลับมาบ้านเขาดีมากเขารักมึงเหมือนเดิมเขารักลูกเหมือนเดิมเขาให้เกียรติมึงเหมือนเดิม ไอ้เหี้ยมึงคิดอะไรมากมาย มันต่างอะไรกับการที่ผู้ชายคนนึงก็ไปเที่ยวอ่างไปเที่ยวหมอนวด ไปมีกิ๊ก เมียมึงมีบ้างแล้วเป็นไงไปอะ แต่ถ้ามึงคุยกันดีแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ปิดมึง มันอาจจะเป็นอะไรที่อ่ะโอเคเข้าใจกันดีว่าอยู่กันได้อะรักกันอยู่เหมือนเดิม แล้วเชื่อไหมถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บไอ้คนที่เข้ามายุ่งกับเมียมึงอะ เขาก็จะไม่มีอำนาจหรือมีสิทธิ์อะไรในการที่จะมาทำให้มึงแตกแยกกันได้เลยเขาจะเป็นแค่เอ้าหรอกูเป็นแค่ผู้ชายแก้เหงาอ่ะโอเคครับผม แล้วเขาต้องให้เกียรติมึง มันเปลี่ยนไปเลยนะเว้ยเนื้อเรื่องมันเปลี่ยนไปอีกแบบนึงเลยนะ บางคนก็จะอาจจะบอกว่าเฮียพี่มันทำไม่ได้มันสุดโต่งไปพี่ทำไม่ได้จริงๆนู่นนั่นนี่ ก็ <laughs> มันก็พูดยากเนาะ มันเป็นเรื่องของ วิธีการคิดอะ มันเป็นเรื่องทัศนคติมันเป็นเรื่องของการเข้าใจชีวิตมันเป็นเรื่องที่ เราต้อง เรียนรู้มันกับการเติบโตขึ้น ในวิธีคิดแบบนี้บ้าง นะครับ เราต้องถามตัวเองว่าเรารักเมียเราเนี่ยเรารักเขาแค่ร่างกายเหรอ ถ้าเรารักเขาที่จิตใจถ้าเขายังเป็นแม่ที่ดีเป็นเมียที่ดีอยู่ ร่างกายเขาจะไปสนุกสนานที่ไหนบ้าง ไม่ตายไม่ใช่เรื่องผิดเหมือนกันมึงเป็นผู้ชาย วันนึงมึงไปเที่ยว ถ้าเมียมึงเองเขาก็ไม่ว่าอะไร ก็อยู่กันได้เป็นผัวเมียกันปกติเหมือนเดิมเห็นปะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตถึงขั้นจะต้องลบลาฆ่าฟันฆ่าแกงกันทะเลาะกัน จนแตกแยก ถามว่าได้อะไรเหรอมึงต้องการชนะกันเรื่องอะไร ถ้าคนสองคนอ่ะไม่เคยทำผิดต่อกันเลยอยู่ด้วยกันแต่ก็เหี่ยวเฉาแห้งตายอยู่สองคนอ่ะมันดีตรงไหนกูถามจริงๆมันดีตรงไหน อันนี้ไม่รู้นะ ฟังแล้วก็ ลองเก็บเอาไปวิเคราะห์กันเองดู นะ รายการนี้ไม่ใช่รายการที่จะโลกสวยแล้วก็ให้คำแนะนำแบบโอ้ยอุดมคติมาก เราต้องเป็นผัวเมียที่ดีซื่อสัตย์ต่อกันให้เกียรติกันอยู่ในทางของศีลธรรมในทางพุทธอะไร ไม่ เอาความเป็นจริง แล้วมึงอย่าลืมนะประเทศไทยเองอะสมัยก่อนก็ไม่ได้มีหลักการผัวเดียวเมียเดียวโอ้โหประเทศไทยนี่เป็นประเทศอีโรติกมาก แทบจะแก้ผ้าเดินกันเลยมึงมีเมียกันไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยคนมีผัวกันได้ไม่รู้ต้องเท่าไหร่ ถูกไหม กูว่ามัน แล้วกูก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เราจะไปแบบไอ้เหี้ยบอกว่าผู้ชายทำได้ ผู้ชายเป็นเพศที่ทำได้เที่ยวได้ไม่ผิดแต่ผู้หญิงทำมันไม่ดี ผู้หญิงทำแล้วเป็นกะหรี่ไม่ไอ้เหี้ยพวกนี้นี่คือการเหยียด มึงเป็นชายแท้เกินไป ไม่ ไอ้เหี้ยมันคนเหมือนกันเข้าใจป่ะคนเหมือนกัน แล้วเอาจริงคำว่ากะหรี่ก็ไม่ได้เป็นคำที่น่าเกลียดอะไร ก็เป็นอาชีพนึงอ่ะที่เขาก็ เลี้ยงดูตัวเองได้ แต่เราเอามาเหยียดกันไปเองเหยียดกันไปเอง กูว่าคำนี้มันถูกมาใช้ในแง่ดีก็ได้อย่างเช่นเป็นเมียที่ดีเป็นกะหรี่บนเตียงอะไรเงี้ยโอ้ก็ถือว่าได้เมียที่ดีเลยนะ <laughs> เอาเป็นว่า คำตอบของกูวันนี้อาจจะสอนหรือแนะนำให้ใครที่เจอปัญหานี้อยู่หรือแม้แต่ ตัวของนัทเอง เติบโตขึ้นนะ ในมุมมองแบบนี้ ลองปรับเปลี่ยนมุมมองตัวเองดูบ้าง ชีวิตมันจะง่ายขึ้นแล้วลูกจะไม่รู้สึกว่าบ้านมีปัญหา ยังดูแลลูกได้ดีต่อไป ลูกก็เติบโตมาได้ต่อให้จะมีพ่อ หรือไม่มีพ่อมีแม่หรือไม่มีแม่หรือมีทั้งคู่แต่เขาอาจจะแบบ รักกันไม่รักกันมันอีกเรื่องลูกโตมาได้ครับด้วยความรักของพ่อแม่อยู่แล้วแล้วเราก็ต้องสอนให้ลูกเขาแข็งแกร่งกับชีวิตด้วยให้เขาเรียนรู้หลายๆสิ่ง ให้เขาเห็นเรื่องมุมมองความสัมพันธ์ในชีวิตของพ่อแม่ด้วย มันทำให้เขาเนี่ย เติบโตขึ้นไปอย่างมี เขาเรียกมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง นะครับสามารถ เขาจะมีประสบการณ์ก่อนเพื่อนอะว่าเฮ้ยบ้านกูเป็นแบบนี้ว่าเฮ้ย กูมึงไม่เคยเจอใช่ไหมบ้านกูเป็นอย่างนี้มาก่อนฉะนั้นวันนึงเขาไปเจอปัญหาแบบนี้เขาจะแก้ปัญหาได้เขาจะเห็นว่า พ่อแม่ยังคุยกันได้เลยฉะนั้นเขาเองก็ต้องคุยกับความสัมพันธ์ของเขาได้เหมือนกันในอนาคต มันก็ ปรับใช้ได้ครับ โอเคหวังว่าคำตอบที่ให้ไปมันจะช่วยอะไรได้บ้างนะนัทนะ ขอบคุณมากครับนัทจากระยอง